ค่ะ วันนี้เราไปนิเทศชั้นเรียนเชิงรุกนะคะ ที่โรงเรียนสันติสุขเจริญราษฎร์นะคะ โรงเรียนสันติสุขเจริญราษฎร์นะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในอำเภอพรเจริญ มีพื้นที่อยู่ติดกับหนองเลิงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอพรเจริญ บริหารงานโดยท่านผอ.วิกันดาเจริญดีค่ะ ห้องเรียนที่จะทำการนิเทศในวันนี้นะคะ เป็นห้องเรียนของคุณครูเพ็ญบุหลันตันตสุดค่ะ ซึ่งสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่อง Five Animals
Gorilla. Wolf. Bear. Are you ready? Yes, we are. Are you ready? Yes, we are. คืออะไรคะ Lion. Lion.
คุณครูนะคะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้โดยได้เน้นการฝึกทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนของนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ในขณะที่ทำการเรียนการสอนนะคะ จะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ทำเป็นกลุ่ม และมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนทำเดี่ยวก็มีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ในท้ายชั่วโมงคุณครูได้เปิดโอกาสให้นักเรียนประเมินผลการเรียนรู้ของตนเอง
Is it? It eat มันกินอะไรเป็นอาหาร แล้วก็จะตอบว่า it eats อะไร Meat. อ่ะเอา eagle ก่อนครูจะถามว่า what ได้สองแบบตอบยังไงคะ It is a an it is an ขึ้นกับว่าคำศัพท์คำนั้นน่ะคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์คำนั้น ขึ้นต้นด้วยเสียงสระหรือเสียงพยัญชนะใช่ไหมคะ ต่อไปคำถามต่อไปที่คุณครูสอนคือยังไงนะ What does it eat?
กิจกรรมสุดท้ายนะคะของการนิเทศชั้นเรียนเชิงรุกนะคะ จะเป็นการสะท้อนผลเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีผู้ร่วมนิเทศกับเราด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยท่านผอ.วิกันดาเจริญดีนะคะ และก็คุณครูจิราวรรณจันทศิลาค่ะ